พริกพริกเครือ
พริกเกลือเนาะครับเนาะ
ต้นมันกินสามปีก็บ่เบิดได้นี่
เออสามปีก็บ่เบิดเนาะครับเนาะ
เครือบักยาว
อ่าเครือยาวเนาะครับเนาะ
หน่วยเผ็ดกินหน่วยหนึ่งนี่โอ้ยเผ็ดหลาย
ครับครับ ครับ เดี๋ยวผมจะอัพลงยูทูบเบอร์เด้อครับเด้อนี่เด้อ
สามตัวหลายตัวนี่ผักแพรวผักแพรวนั่นผักแพรวพี่น้องผักแพรว
ครับ ผักแพรวเนาะครับเนาะผักแพรว
ผักแพรว ใส่กับลาบ
อ่าได้มาจากไสครับได้มาจากไสนี่ครับ
สุดยอด เบิด อยู่บ้านอยู่บ้านแถวนี้ก็เจ้าปลูกหลายเด้
ปลูกหลายเนาะครับเนาะ
ปลูกหลาย อันนี้ตะเภาแดง
อ่าตะเภาแดงหาเอฟ
ตะเภาแดง
ซีเขาอยากมาเห็นอยากมาเจอ
พวกยังก็บักไฟ
ต้นมะไฟเนาะครับเนาะ
ตะเภาขาวตะเภาขาว
ครับตะเภาขาวเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้มันมาเบิ่งบักเพิ่นนั่น
เอ้า อ้าวพาผมยาวไปเบิ่งหนะครับพาผมยาวไปเบิ่งหน่อย
ภาษาภาษาอีสานเขาเอิ้นแบบงูเงี้ยวกำลังเป็นหน่วยบ่นี่เบิ่งใกล้ๆนี่
หมักงูเหี่ยวเนาะครับเนาะ
เบิ่งใกล้ๆเพราะว่าต้นเต้นนี่เห็นบ่นี่เนาะ
นี่ นี่เนาะครับนี่งูเหี่ยวเนาะครับนี่
เอิ้นมันงูเงี้ยว กินดิบก็ได้สุกก็ได้ผัดเออได้เบิดแซ่บๆได้เบิ่งเบิ่งพี่
กินดิบก็ได้สุกก็ได้เนาะครับเนาะ นี่ครับเจ้าของสวน
มาพี่มาทานนี่
อืมมาทางพี่ครับมาทางพี่
บักนาวบักนาวทาบักนาว บักนาวพี่น้องบักนาว
บักนาวเนาะครับเนาะ
นาวบ้านเฮาตัวนี้
ครับบักนาวบ้านเฮา
กินตัวเดียวบ่น้ำบักหลายนี่ดีเป็นโจก
อืม ครับ
อันอันนี้นาวคือ นาวสีบ้านบ้านนอกเขาเอิ้นนาวสี
นาวสีเนาะครับ
นาวสี นาวสีนาวสี
ครับ
บักตำแย่ตำแย่ทานตำแย่พุ่นตำแย่
เออบักตะแง่
ตำแย่กินนึงไปนึงบ่ได้นอนเบิดคืนโลดนะ
เออ นี่ครับบักตะแง่พี่น้อง
เดี๋ยวเห็นผลโลดนั่นกินได้มัน
เออ เดี๋ยวเห็นผลเลย
เห็นผลเห็นผล
มีหยังฝาก เอฟ ซี บ่ครับนี่
มันก็พุ่นบักอันนี้ก็บักม่อนใหญ่
บักหม้อใหญ่เนาะ
บ่ต้องสุกบ่ต้องสุกม่อนใหญ่
บ่ทันสุกหม้อเนาะหม้อใหญ่
ผักขาผักผือผักขาเพิ่นเกิดเพิ่น
มีทุกอย่างเนาะครับเนาะ
มีทุกอย่าง
อ่าคลิปนี้ ปิดคลิปให้นะครับ
ครับครับเอาวางไหนครับประธาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ